ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมนะครับกับ Mickey Easy นะครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการเล่น ROV ให้เก่งนะครับผม วิธียังไงนะครับ เรามาฟังเลยดีกว่า อันดับแรกครับ เราเลือกฮีโร่ที่เราชอบนะครับ เราเป็นสายไหนสายไหน นี่นะครับคือฮีโร่ทั้งหมดนะครับผม บางตัวผมก็ไม่มี ส่วนใหญ่ผมไม่มีนะ เพราะตังค์มันหายากซะเหลือเกินนะ สมมุตินะครับ ถ้าคุณอยากเล่นให้เก่งนะครับ คือเราต้องรู้ว่าฮีโร่อะ มันมีทั้งหมดสอง สี่ หก มีหกสาย คุณจะเล่นสายไหน สายไหนที่คุณถนัด สมมติผมถนัดสาย carry นะ และผมถนัดย้อนเนี่ย เนี่ยผมถนัดย้อนใช่ไหม แล้วก็ เราไปฝึกความชำนาญ นะครับ กับตัวนี้ที่เราชอบนะ นี่ครับความชำนาญ ร้อยเจ็ดสิบทับสามร้อย นี่คือความชำนาญของเรานะครับ แบบถ้าเราแบบเล่นชินแล้ว เราอาจจะเปลี่ยนไปเล่นตัวอื่น แบบเราจะสนใจสายอื่นก็ได้นะ สมมติแท้ง เราอยากรู้ว่าตัวไหนโหดเราก็เข้าไปดูนะ สมมติอยากได้ตัวนี้ อ่า แล้วก็อ่านความสามารถของมัน แล้วก็ดูเลือด ดูความสามารถ ดูพลังโจมตี ดูสิ่ง skill อย่างนี้นะครับ แล้วก็ดู ulti ถ้าความสามารถ นี่ นะครับ ว่า มันเหมาะกับเราไหม นี่ครับ นี่คืออย่างแรกนะ อย่างที่สองนะครับ เราไปฝึกความชำนาญกับฮีโร่ที่เราใช้ สมมุตินะครับ ผมชอบเล่นตัวนี้ นะ ผมก็ลองไปเล่นดู พอมันแบบ ชำนาญปุ๊บ เราก็แบบเริ่มชอบแล้วใช่ไหมล่ะ เราก็เล่นไปเรื่อยๆจนเก่งนะครับ ระดับปรมาจารย์นั่นคือ ทำให้เราเก่งได้นั่นเองนะครับ ส่วนคนอื่นนะครับที่ชอบสายแท้ง ก็ ทำขั้นตอนแบบเมื่อกี้นะครับ ต่อไปก็คือ การจัดไอเทมให้ฮีโร่นะครับ อันดับสุดท้ายเลย นั่นคือไอเทมเนี่ย Van Helsing คือสาย carry นี่คือไอเทมนะครับที่ เขาจัดให้อัตโนมัติแล้วนะครับผม เราลองเปลี่ยนเป็นตัวอื่นดูนะครับ อ่ะสมมติผมอยากใช้คลิกซี่ คลิกซี่ คลิกซี่เนี่ย มันก็จะขึ้นมาให้อย่างนี้นะครับ เนี่ยว่าไอ้ของพวกเนี้ยมันเข้ามือเราไหม มันถนัดกับตัวเราไหม ถ้าไม่ถนัดอีกเราก็เปลี่ยนฮีโร่ ให้มันเข้ากับตัวเรานะครับ อย่างเช่นย้อนนี่ผมชอบเล่นมาก นี่คือของของมันนะครับ คือแบบ สามขั้นตอนนี้นะครับผมคือสิ่งที่ผมอยากจะบอกว่ามันคือหลักสำคัญมากในการเล่น ROV ให้เก่งนะครับ ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกด subscribe และกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆรู้ด้วยนะครับผม วันนี้ก็ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ